อัปเดตล่าสุด สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วไทยรับมือฝนฟ้าคะนอง ระวังฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก อันกระจายตัวในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โปรดติดตามรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก